สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งควายกันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้ว ผมได้พาพ่อพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งน้ำเชื้องัวนะครับ ที่มีอยู่ในถังนะครับ คลิปนี้เราจะมาต่อกันที่น้ำเชื้อควายนะครับผม ที่มีอยู่ในถังของเรานะครับ ที่เราเอามาไว้ถ้าใช้บริการพ่อพี่น้องนะครับผม อาจจะบ่มากมายนะครับ ก็จะมีเท่าที่เห็นนะครับ ก็คือเอาที่พ่อพี่น้องเพิ่นไหวนะครับ ในเรื่องของราคานะครับ เพราะบางตัวก็จะเป็นกระแสนะครับ แต่พ่อพี่น้องของเราก็สู้ราคาบ่ไหวนะครับ เราก็บ่ได้นำมาไว้ถ้าบริการพ่อพี่น้องนะครับผม มาเริ่มกันที่ตัวนี้นะครับ เจ้าไม้นะครับผม ตัวนี้เป็นพ่อของเจ้าคิงคองนะครับผม เป็นที่ฮู้กันดีนะครับว่าเจ้าคิงคองนะครับ เป็นควายพ่อพันธุ์นะครับที่สูงที่สุดในประเทศ ณ ขณะนี้นะครับผม ก็จะเป็นลูกของตัวนี้แหละครับ พอในเรื่องของราคาเจ้าคิงคองก็จะราคาผสมค่อนข้างจะสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ พ่อมันน่ะสามารถจับต้องได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เฮาให้บริการก็สามารถ ตัวนี้ยังพอไหวนะครับผม ตัวต่อมานะครับจะเป็นเบิ้มจูเนียร์ครับผม เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ไหวในเรื่องของพ่อก็นี่ครับ เอาลูกไปใส่แทนนะครับ ตัวต่อมาเก้าเจริญครับผม แล้วก็เจ้าคอนโดนะครับ นี่ครับ เบิ้มพันล้านครับผม พ่อของเบิ้มจูเนียร์นะครับ ให้ลูกบ่ผิดหวังนะครับผม ตัวต่อมานะครับ เพชรอุดรจูเนียร์นะครับ เป็นลูกของเพชรอุดรนะครับ ต่อไปจะเป็นเจ้าทองสุขนะครับผม นี่ครับ เป็นควายเผือกนะครับ ที่บ่มีมูลค่านะครับ บ่สามารถประเมินได้นะครับผม ในค่าตัวของเขานะครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่ขายนะครับผม นี่ครับ เขามีน้ำเชื้อไว้บริการพ่อพี่น้องอยู่นะครับ เจ้าแก้วฟ้านะครับผม ตัวต่อไปนะครับ เจ้าเพลินนะครับผม เป็นควายเผือกอีกตัวหนึ่งนะครับ มังกรขาวครับผม ตัวต่อมานะครับ เพชรภูแพงครับผม นี่ครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งที่สูงนะครับ ช้างอุดรครับผม ให้ลูกสูงนะครับ ให้ลูกดีครับผม นี่ครับ เจ้าหยกมงคลครับผม เจ้าภูเขาไฟนะครับ นี่นะครับ ป๋าล้านห้าแสนนะครับผม นี่ตัวนี้เขาเพิ่งเอามาใหม่มื้อนี้นะครับ ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ สังทองนะครับผม นี่ครับ ผู้ใดชอบของแปลกนะครับ เพิ่นก็เรียกร้องมาแล้ว เขาก็เอามีไว้ให้พ่อพี่น้องนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ป๋าปังแปดริ้วครับผม ตัวต่อไปนะครับ หงส์ขาวครับผม เจ้าพายุครับผม ได้รับความนิยมค่อนข้างมากอยู่นะครับ เจ้าล่ำซำนะครับ มังกรขาว มังกรฟ้านะครับ ขออภัยนะครับ มังกรฟ้านะครับผม นี่ครับ มังกรฟ้า เขาดินได้นะ นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ บิ๊กอุทัยนะครับ เป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผม เป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับ นี่นะครับ เป็นงัวที่สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ครับ เจ้าเขาดินนะครับผม นี่นะครับ คือน้ำเชื้อควายนะครับ ที่เฮามีนะครับ ก็จะบ่มากนะครับ เพราะว่าเฮาก็เอามาเท่าที่พ่อพี่น้องเพิ่นต้องการนะครับ ในราคาที่บ่สูงนะครับ พ่อพี่น้องสามารถจับต้องได้นะครับผม จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับน้ำเชื้อควายนะครับ ที่ผมมีนะครับ สำหรับพ่อพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจนะครับ หรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับควายนะครับ สายพันธุ์นะครับ พ่อใดให้ลูกดีนะครับ ต้องการแก้ไขในเรื่องของแข้งขานะครับ อัตลักษณ์นะครับ เรื่องของความสูง ความลึกนะครับ หลังตรงนะครับ ต้องการหลังตรง ต้องการส่วนใดก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ ตั้งในเช่นควายเผือกนะครับ นี่นะครับ ผู้ลางคนก็ผสมแล้ว มันคือบ่เผือก มันคือบ่ดอนนะครับ แต่ของหมอเองก็บ่เผือกนะครับผม มันก็ต้องรออีกเจนหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นลูกไปนะครับ ก็คือรอให้เลือดของเขาสูงกว่านั้นไปอีกนะครับผม ก็จะ เพราะว่าผู้ลางคนก็ว่าอาจจะมองว่าเฮาตั๋วเฮาหยังนะครับ ผสมไปแล้วมันคือบ่ดอนนะครับ พุ้นละ รุ่นลูกไปอีกเทื่อนึงนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ดอนขึ้นไปอีกนะครับผม บ่แม่นว่าเอาควายดอนมาผสมควายดำแล้วก็จะออกมาดอนเลยนะครับ อยากได้ตามต้องการมันก็บ่แม่นนะครับผม นะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออำลาพาจากกันไปแค่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ